สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
สิ้นสุดการรอคอยเมื่อทาง AP Honda ได้ทำการเปิดตัว All New PCX 160 ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ โดยครั้งนี้เป็นการปรับเปลี่ยนกันใหม่แบบทั้งคันเลย ตั้งแต่เฟรม เครื่องยนต์ไปจนถึงรูปลักษณ์การออกแบบภายนอก All New Honda PCX 160 รถพรีเมียม AT ระดับ Top Runner พัฒนาภายใต้คอนเซปต์ The Next Chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะครับ ผสานความสปอร์ตและความหรูหราอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเส้นสายและรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว เสริมด้วยระบบไฟ Full LED รอบคัน มาพร้อมสมรรถนะที่เหนือกว่าด้วยขุมกำลังจากเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด ESP Plus 4 วาล์วขนาด 157 ซีซี แรงเร้าใจกว่าเดิม และตัวรถยังมาพร้อมกับเฟรมใหม่ ขับขี่สนุกคล่องตัวปลอดภัยด้วยระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรีและเสียอาการขณะขับขี่ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้า ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกอย่างกระทันหัน นุ่มนวลกว่าเดิมด้วยระบบกันสะเทือนหลังใหม่ เพิ่มระยะยุบโช้คอัพหลังผสานการทำงานร่วมกับหน้ายางขนาดใหญ่ขึ้น ยึดเกาะถนนขับขี่ง่าย ให้ความมั่นใจทุกเส้นทาง All New Honda PCX 160 มาพร้อมกับแผงหน้าปัดแบบ Full Digital Speedometer แสดงข้อมูลชัดเจนครบถ้วนทุกฟังก์ชัน เพิ่มความสบายให้การขับขี่ด้วยชุดยางรองแฮนด์บาร์ใหม่ ช่วยลดแรงสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key ล้ำสมัยใช้งานง่ายนะครับ พร้อมสวิตช์สัญญาณไฟฉุกเฉิน Hazard Light ช่องเก็บของด้านหน้ามาพร้อมที่เสียบชาร์จไฟสำรองผ่าน USB Socket ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบด้วย U-Box พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ เพิ่มความจุเป็น 30 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ พร้อมด้วย Seat Stopper เพิ่มความสะดวกสบายขณะยกสัมภาระเข้าออก AP Honda พร้อมวางจำหน่าย All New Honda PCX 160 ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมนี้เป็นต้นไป ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศ โดย All New Honda PCX 160 จะมีให้เลือกได้แก่รุ่น Standard มีให้เลือก 3 สีได้แก่สีเทา สีแดง และสีขาว เปิดตัวด้วยราคาแนะนำที่ 85,900 บาท และรุ่น ABS จะมีให้เลือก 2 สีได้แก่ สีดำน้ำตาล และสีแดงน้ำตาล โดยทั้ง 2 สีนี้จะมีจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ราคาแนะนำจะอยู่ที่ 91,900 บาท
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส